อะไรนะ
อ่ะพร้อมนะครับ
อ่ะ อ่ะวันนี้สามหนุ่มอ่ะมารับ
มารับ
สวัสดี
รางวัล
รางวัล
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ับ
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
พูดแต่ละคนเนี่ยเป็นรางวัลอะไรฮะที่ได้ไป เหมือนกันไหมหรือว่าคนละ
เหมือนกันเป๊ะเลย
น่าจะเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับผม
เออทำความรู้สึกของแต่ละคนหน่อยอ่ะพี่เต๋าก่อนเลย
ผม ปลื้มใจครับผมดีใจที่เพจใหญ่ๆแล้วก็มูลนิธิใหญ่ๆระดับ
อืม
ประเทศนะครับคนรู้จักกัน ทั่วประเทศเนี่ยเชิญเรามา รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมพี่บาสฮะ
ปลื้มใจ
ก็เป็นเกียรติมากครับก็ขอบคุณเพจอีจันมากที่แบบ ร่วมมาเป็น เกียรติในงานนี้ด้วยก็ขอให้เพจอีจันเนี่ย
อืม
ทำแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ
อ่ะพี่เอส
พี่เอสฮะ
ใช่ครับเอ้ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับต้องขอบคุณเพจจันทร์ด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับ
อืม
อ่ะอัปเดตแผนงานปีหน้าให้แฟนๆได้ฟังหน่อยค่ะ
พี่เกเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็มีเล่นไปเรื่อยๆเลยครับ
อ่าฮะ
จะแล้วก็จะมีช่วงหยุดตอน ที่เขาหยุดกัน
อื
<laughs> ก็ตอนประมาณแบบว่าเขาจะหยุดเที่ยวกันนะครับนอกนั้นก็งานอย่างเดียวเลยครับใกล้บ้างไกลบ้างก็
ม อืม
จะเป็นช่วงเข้าพรรษางานก็จะงด
มีทุกวัน อ่า
น้อยลงเพราะว่าวัดเขาจะไม่ให้จัดงานแต่ส่วนของเอสก็จะมีงานร้องเพลงครับเป็นงานอีเวนต์ร้องเพลงก็
ฮะ อ่า
ยังรับร้องเพลงอยู่แล้วก็เล่นลิเกด้วยครับ
อืมในช่วงที่ปรับเปลี่ยนโชว์
ในตอน
คือ
ใช่
ใช่ครับ ก็ต้องแบบ
แล้วก็ไม่ได้ live ครับไม่ได้ live
ห้าม live
ทำตามปกติแล้วก็ก่อนจะแสดงเราก็มีการยืนไว้อะไรครับผม
ใช่
อืมจากก่อนหน้านี้มันเหมือนมีคิวงานที่ยกเลิกไปเพราะว่าเหตุการณ์ไว้อะไรกลับมาเต็มหรือยังฮะ
มีครับ มี
อันนั้นก็ ขึ้นอยู่ที่สถานที่แล้วก็เจ้าภาพ
อืม
ว่าเขาจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็มีคือมาบ้างครับแต่ว่าก็ยังแน่นอยู่บ้าง
อืม
แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเลื่อนนะพี่เลื่อนไปก่อนแล้วก็ไปหาวันลง
อืม
อืม
แล้วก็ไปหาวันลงเอาแต่ว่าตอนนี้เขาเขียนว่าว่างว่างก็คือยังสามารถหาได้อยู่
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มียังว่างอยู่
อืม
แต่ว่าไม่เยอะครับ
โหเป็นปรากฏการณ์นะที่แบบว่าคิวของศรรามน้ำเพชรว่าง
ใช่ใช่
ครับผม
ตามสถานการณ์
ฮะ
ตามสถานการณ์ครับ
เออ
มันถือว่าว่างเยอะไหม
ไม่เยอะนะพี่ ก็อย่างว่างว่างแบบฟันหลออะ
เดือนนี้ประมาณ4-5 คืนมั้งครับ
อ่าฮะ
ที่เลื่อนไปยกเลิกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแฟนๆหน้าเวทียังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะฮะ
ก็
เหมือนเดิมครับผม
โอ้เยอะครับเยอะ
ยิ่งไม่มี live ด้วยก็อยากจะมาดูหน้า
มาดู
เออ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 
เวทีมากใช่
คนคิดถึงกันมาก
เห็นเขาบอกว่าบางคนแบบทำงานเสร็จแล้วต้องรีบไปเลยดึกดึกดื่นดื่นที่สุพรรณอะไรอย่างนี้
ต้องรีบครับผม ใช่
ใช่
ใช่ใช่
อย่างวันนี้ก็มีไปสุพรรณต่อสุพรรณบุรีต่อ
อืม วันนี้มีงานต่อ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
โอ้ฮะอ่ะพูดถึงแต่ละคนเห็นน้ำท่วมบ้านใครน้ำท่วม
บ้านผมน้ำท่วม
บ้านเต่า
แล้วมาเต๋า
บ้านพี่เต่าน้ำท่วม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ก็มันท่วมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับบ้านผมแต่ว่าปีนี้มันรู้สึกว่ามันจะ มันจะขึ้นมากว่าเดิมประมาณสักเกือบเกือบคืบนะครับแต่ว่าบ้านผมมันเป็นบ้านที่แบบดีดไปเกือบเกือบ2
อืม
เมตรครึ่งอะไรเงี้ย2 เมตร3 เมตรครึ่งอะไรเงี้ย
โอ้
จริงๆตอนนี้มันถึงไหนแล้วเต๋า
มันอีก3ขั้นบันไดมันถึงบ้านที่ผมอยู่แล้วครับ
ถึงชั้นสอง
ชั้นสอง
โอ
ก็ถือว่าจะท่วมเยอะ
้เป็นไงความเสียหายเยอะมากน้อยแค่ไหนพี่เต๋า
ก็มัน บ้านแม่ก็ มันความเสียหายมันท่วมทุกปีอะพี่มัน คือมันต้องแค่ขนของขึ้นอะไรประมาณเนี้ยมันก็ยากหน่อยการ
อืม
เข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยมันก็ลำบากหน่อยครับลำบากขึ้นกว่าเดิม
อืม คนที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ก็มันจะมีช่วงที่ว่าเขากั้นนะครับแล้วเขากลัว
อ่ะ
กลัวกลัวดินอ่ะถล่มถ้าเกิดดินมันเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยน้ำมันจะผลัก ผลักออกแล้วบ้านที่ตั้งอยู่อ่ะอยู่เหนือน้ำอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบอาจจะทรุดหรืออาจจะพังได้
อาจจะไหลไปกับน้ำได้
ใช่
มันมีแนวโน้มจะลดลงหรือว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้กำลังลดลงแล้วครับกำลังลดลงเรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่
อืม อืมมีหน่วยงานเข้าไปให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างไหม
ก็มีครับหน่วยงานเป็นของแบบว่าท้องถิ่นนะครับ
อ่า
ท้องถิ่นก็ เข้ามาดู
อืมแต่ก็ยังรับมือไหว
เรื่อยๆได้ครับตอนนี้มันลงแล้วครับลงแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่
โอ้คนละแวกนั้นได้รับความเสียหายยังไงบ้างไหมครับ
มี9หลังคาเรือนครับผม
ที่แบบได้รับความเสียหาย
ใช่ครับผมหนึ่งหมู่บ้านมี9หลังคาเรือน หนึ่งหมู่บ้านมีแค่9หลังคาเรือน
อ๋อ ฮะ <laughs> อ๋อจริง
น้อยจัง
แถวบ้านผมเนี่ย
เหรอ เออ
ใช่
แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรมากทุกคนยังโอเคอยู่
ก็เกือบจะมีปัญหาแล้วครับแต่ว่า เกือบจะแต่ว่าเขาก็กั้นอยู่ครับ
<laughs> อ่า
แต่ทุกแบบพวกหน่วยงานอะไรอย่างงี้มันเข้าไปช่วยเหลือถึงใช่ไหม
ก็กั้นอยู่ ช่วยอยู่ครับผมเพราะว่ามันเขามาดูประจำอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
มันเป็นฝั่งที่ท่วม
บ้านที่รับน้ำอะครับ
แล้วทำไมเขาไม่ถามอะคะว่าทำไมเขาไม่ทำให้มันไม่ท่วมเพราะว่ามันท่วมทุกปี
อ๋อ ก็อยากจะถามอยู่เหมือนกันครับ
บ้านเต่าเขาอยู่ติดน้ำเลยครับ
บ้านอยู่ติดแม่น้ำครับ
ติดแม่น้ำเลยครับ
มันเอออย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ น้ำท่วมครั้งแรกเลยไหมหรือว่ามันก็ท่วมอย่าง
มันปกติ
มันท่วมเป็นปกติครับผม
นี้ตลอด <laughs> อ๋อเราก็เลย
<laughs> มันเป็นปกติ
ก็คือท่วมทุก
ชิน
ใช่ท่วม
ปีอะ
ท่วมทุกปีท่วม
ทุกปีอะบ้านเต่าอะ
บ้านเต๋า
ทุกปี
เออ
อยู่ที่มากหรือน้อย
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับผมบ้านติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ
อ๋อ
ใช่ติดแม่น้ำ
ใช่
อืม ของพี่บาสบ้างเห็นเป็นอัพหน้าใหม่ ที่เกาหลี
อ่าใช่ใช่
<laughs> อัปเดตหน่อยฮะ
ไปทำอะไรมาบ้าง
เออเอาไป
ก็ไปทำจมูกมาใหม่ครับแล้วก็ไปทำตาด้วยอายุมันเยอะขึ้นนะเนอะแล้วเราก็แต่งหน้าทุกวันใช้หน้ามันเยอะอะไรประมาณเนี้ยหนังตาตกก็เลยแบบไปดึงหนังตาขึ้นแล้วก็
อืม อืม
อืม
เปลี่ยนจมูก
อ่าหลักล้านเลยไหมฮะ
ใช่ อืม
พูดไม่เต็มปาก
พูด <laughs> ไม่เต็มปาก
เอาอุ๊บเลยกัน
แต่ว่าทำมาแล้วเพื่อนลำบากมากเลยครับ
เพราะว่า
เล่นกับเขาไม่ได้เลย
เขาหลอกกว่าเหรอ
แบบบางทีเราจะไปเออ
เออ
อ๋อไปโดนไม่ได้
นิดนึงนะ
มันยังไม่หายดีไง
อ่า
รีบๆหายนะอยากเล่นแล้ว
หมอ
ไม่ได้เกี่ยวกับเก๊กใช่ไหมฮะแบบว่าเอ้
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ยว่าเรา
พี่วัดไปทำมานานขนาดไหนแล้วคะ
อะไรนะครับ
ไปทำมานานขนาดไหนแล้ว
ไป
2 เดือนแล้วมั้ง
3 เดือน 2-3 เดือน
สองเดือนกว่า
อืม
วันที่ 9เดือน9
ตอนนี้
มันเริ่มเข้าที่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
มีอะไรบ้างไหมฮะที่ทำ
โอ้
มีทำโอ้โหน่าจะ
โอ้เยอะเลย
หลายอย่างอยู่ครับครับผม
มีบางจุดทำนะครับแต่ว่า
ยังอยากทำ
บอกไม่ได้
ไม่ สามารถบอกได้ครับ
อ๋อ
จะเป็นพระเอกไง
เป็นความลับ
ใช่
สร้างซิกแพค
ซิกแพคแถวแถว
อยากเป็นพระเอก
อ๋อ
ซิกแพค แถวแถวซิกแพค
แล้วอย่างนี้เพื่อนๆต้องไปทำตามไหมคะ
อะไรฮะ
เพื่อนๆต้องไปทำด้วยไหม
เออ
อ๋อผมจะรอเดี๋ยวรอให้แย่กว่านี้อีกครับเดี๋ยวค่อยไปทีเดียวเลยผมอะ
เออเขาได้มีแนะนำคนอื่นไหมพี่บาสเขาได้มีแนะนำคนอื่นไหมแบบว่าเออไปลองไปแก้ดูอะไรอย่างงี้ไปทำดูอะไรอย่างงี้
อ่ะหมายถึงว่าแกทำอะไร
ไม่แต่หมายถึงว่าแนะนำคนอื่นไปทำบ้าง
อ๋อ
แบบเต๋าไปทำตาสิอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมีไหม เออ
อ๋อ
เดี๋ยวให้
ก็ ทำไหม
เดี๋ยวกูให้หมอดูดีกว่า
อ่ะ
เอออ่ะเอาพี่เอสผลงานเพลงตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็มันก็ไปเรื่อยๆเลยครับพี่แต่ไม่ค่อยได้ไปออกงานเท่าไหร่แล้วผมว่าเล่นลิเก
เห็นว่าช่วงนี้ป่วยด้วย
ป่วย
ใช่ครับแบบ แล้วว่าร่างกายเอสมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับพวกแบบแพ้ภูมิตัวเองอะไรด้วยมันถ้าพักผ่อนน้อยก็จะแย่นิดหนึ่ง
อืม อืม อืม
แต่ปกติก็คือพักผ่อนไม่เพียงพออยู่แล้ว
น่าสงสารมาก
ใช่ครับแต่ถ้าผม แบบ คือถ้ามันนอนน้อยอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะอ้วกแล้วก็จะไม่ค่อยสบายไปเลย
อ่า
เป็นความดัน
ซึ่ง มันเป็นผลกระทบกับงานเราไหมเพราะงานเรามันต้องใช้เวลา
อ่า คือถ้าอย่างเอสสมมุติว่าเล่นลิเกอย่างเดียวใช่ไหมครับตอนกลางวันก็นอนไง
อ่า
มันก็ไม่ค่อยมีกระทบอะไรแต่ถ้า
อืม
มันต้องตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอมันตื่นเช้า
ถ้ามีงานเช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่พอมันงานเช้าเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องไปเล่นลิเกอีกเงี้ยทีเนี้ยกว่าจะกลับถึงบ้านมันตี 4ตี 5อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันจะแย่
แล้วภูมิตัวเองชื่อมันดูอันตรายจริงๆมันเป็น
มัน
แต่มันเป็นแค่เริ่มต้นนะครับมันไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่หมอเขาก็บอกว่าแบบ
ยังไงบ้าง
ต้องพักผ่อนอะไรเงี้ยห้ามกินอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับมากกว่า
อืม การดูแลตัวเองเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแบบเราต้องทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เอส
ของบางอย่างกินไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาก็แบบ ต้องกินยาด้วยนะครับทุกวันนี้ก็กินยาตลอดกินยาแบบ หลายอย่างเลยมันก็คลายเครียดด้วยห้ามคิดมากอะไรอย่างเงี้ยมันต้องกินยาเรื่อยๆผมก็เครียดนะครับแต่ไม่ได้เครียดเรื่องไอ้นี่นะ
แล้วเราเครียดไหม
เออ
ไม่ได้เครียดเรื่องตัวเองแบบอะไรเงี้ยมันก็เครียดไปเรื่อยไปเปื่อยเป็นคนคิดมากด้วย
เราใช้วิธียังไงเพื่อให้แบบมันบรรเทา ความเครียดของเรา
ไม่มีเลยครับกินยาอย่างเดียวนะครับ
<laughs> จริงเหรอต้องกินยาอย่างเดี
กินยา
<laughs> กินยาอย่างเดียวเลยครับกินยาให้หลับอะครับ
ยว อืม อืม
ตอนกลับบ้านนะกินทุกวันเลย
อืม
แล้วจะมีหายไหมคะคุณหมอบอกไหมว่ามันจะหายไหมหรือยังไง
เอ็ดว่าหายนะครับหายแต่ว่าต้องแบบต้องพักผ่อนอะ ถ้าแบบอดนอนนี่คือแย่เลย
อืมอืมมันมีผลต่อเรื่องอารมณ์เราด้วยไหมพี่เอส
เอ็ดว่าก็เป็นนะครับบางทีเอสก็ บอกไม่ถูกเลยบางทีมันก็อยากจะอยู่เงียบๆบางทีมันก็อยากจะสนุกเงี้ยมันก็ประมาณนั้นนะ
อืมจริงๆความเครียดมันมีผลกระทบกับงานเราไหม
จริงๆเอสว่า สมัยตอนที่อายุน้อยๆอ่ะเอสอะเป็นคนที่ไม่นอนเลยอ่ะ
อ่า
แบบเล่นลิเกเสร็จปุ๊บก็กลับมาถึงบ้านนะห้องเงี้ยเล่นเกม
เออ
เล่นเกมแบบ ยันโหบ่ายโมงเงี้ยแบบไม่ได้นอนเลยนะครับแล้วก็ไปนอนในรถในระหว่างเดินทาง ใช้เวลานอนไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเล่นลิเกต่อพอกลับไปบ้านก็ไม่นอนอีกละเล่นเกมเงี้ย
มันจะสะสมมานานด้วยใช่
พอมันเริ่มอายุมากขึ้นแบบ30กว่าๆเงี้ย รู้ตัวเลยว่าแบบไม่นอนไม่ได้อะคือแย่มากแย่เลยถ้าไม่นอนคือ อ้วกเลยอะแบบอ้วกอย่างเดียวอะ
อืม
คือพวกเราไม่มีช่วงเวลาวัยรุ่นมาก
ผมทำงานกันทุกวันเลยครับ
แล้วเวลา
ว่าทำงานกันตั้งแต่เด็กเนาะแต่ละคน
ช่วงกลางคืน ใช่เวลากลางคืนมันพอมันเป็นช่วงเวลาส่วนตัวแล้วเราก็อยากจะใช้มันไง
โอ้ได้เด็กจริงๆอะ ใช่ครับ
อืม
ใช่มันก็เลยแบบ เขาเรียกว่าประมาทไปหน่อย
อย่างทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะพอกลับถึงบ้านก็คือถ้าจะนอนอ่ะมันเสียดายเวลานอนเงี้ยเข้าใจไหมก็เลยแบบ
อ่าอ่าอ่า
ดูหนังเรื่องนึงเงี้ยแล้วค่อยนอน
อืม
เออเออ
อย่างเงี้ย พอกลับไปถึงประมาณตีสี่ตีห้าก็ขอดูเรื่องนึงก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็นอน
หาวิธีคลายเครียดเนาะใช่ไหม
ใช่
คือเราไม่มีเวลาได้ดูอะไรพวกเนี้ยก็เลยอยากดูเงี้ย
ใช่
เออเออเออ
ไปจะไปดูหนังที่โรงหนังยังไม่มี
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
เวลาใช่ใช่ทำงาน
ใช่ครับ
อยากฝากเตือน แบบคนแฟนๆที่แบบว่าพักผ่อนน้อยหน่อยพี่
โอ้โหอันนี้สำคัญนะครับ
อืมสำคัญ
ทำงาน ก็เข้าใจว่าทำงานมันก็ดีเนาะแต่ว่าถ้าไม่ดูแลตัวเองอ่ะสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เราทำมามันจะย้อนกลับมาเหมือนเงินที่เราหามาได้ก็จะไปรักษาตัวเองซะมากกว่า
อ่าอืม
ผมว่าทำงานพอดีแล้วก็ หาเงินมาก็ใช้ไปด้วยก็จะดีนะครับแบบไม่ให้ตัวเองมันเครียด
อืม
หรือว่ามีเวลา ในวัยรุ่นน่ะที่แบบว่ายังพอเวลามีความสุขเวลาเที่ยว ก็เที่ยวบ้างอย่าทำแต่งานเลยเพราะว่าถ้าทำงานเดียวเดี๋ยว
อืม
พอแก่ไปเนี่ยผมว่า feel การเที่ยวก็ไม่เหมือนวัยรุ่นละ
ใช่
อืม
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นรักษาตัวเองด้วย
ครั้งล่าสุดที่ไปเวียดนามเดินไม่ไหว
ใช่ผมไป
อ๋อเกิดจาก
ปวดเข่า
ผมผม
<laughs> มันเป็นผลกระทบที่
ผม
จาก
ใช่ใช่เขา
ใช่ครับไปเวียดนามผมเดินไม่ได้
เดินไม่ได้
อ่า
อยู่ดีๆมันก็เสียวเข่าขึ้นมาเองแบบเดินไปไปไปไม่ได้แล้วก็บอกว่าไปก่อนเลยเดี๋ยวยืนรอตรงนี้อะไรก็เดินไม่ได้
อืม ซึ่งหมอก็บอกมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเป็น
ผมว่าการ
มันน่าจะใช้ร่างกายเยอะ
มันเสื่อมน่า
อ่า
มันเสื่อมอะครับ
จะเสื่อม
ผมว่ามันเป็นทุกอย่างเลยครับมันไม่ดีสักอย่างเดียวอะถ้าเรา
พักผ่อนน้อยอืม
ไม่พักผ่อนนะ ผมว่าอยู่แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็พักผ่อนน้อยมันก็จะเป็นแต่ละโรคแต่ละคนอย่างเงี้ยอย่างของเอสก็
อืม
ถ้านอนน้อยสิ่งที่เอสเป็นคือเอสจะอ้วก
อืม
อ้วกแล้วก็แบบไม่สบายไปเลยแล้วก็เข่าเอสจะมีปัญหาเรื่องขา
อืม อืม
พวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงเงี้ยเนี่ยเอสน่ากลัวมากเรื่องนี้
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือร่างกายประมาณเท่าไหร่พี่เอส
ผมนอนน่ะ ผมเอาทรายอะมันมีถุงทรายอ่ะ5 โลเงี้ยรัดขาแล้วก็นอนนะ ใช่มันปวดมากเลยมันปวดเลยตอนจะนอนนะฮะปวดถึงขั้นแบบตื่นอย่างเงี้ยปวดปวดแบบนอนแล้วก็ตื่นตื่นแบบตื่นเพราะความปวดขา
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็คืออยู่ขั้นตอนการ
เนี่ยตอนนี้ผมยืนผมยังปวดเลย
หรอโอเค <laughs> อ่ะโอเค
โอเคได้โอเค
ไม่แต่มันไม่ได้เป็นไอ้นี่นะคือมันปวดเป็นปกติ
เออเออเออเอาขอเรื่องสุดท้ายเดี๋ยววันเกิดหัวหน้าวงพี่แบงค์เซตเรามี
อ่า
อืม
เตรียมเซอร์ไพรส์หรือได้ร่วมโชว์อะไรไหมฮะ
น่าจะแยกกัน แยกกันไปตามหน้าที่
อืม
ใช่ไม่รู้ว่าจะรวม มันจะโชว์ยังไงก็อยากให้ไปติดตามดูตอนนี้เขาขายบัตรแล้วนะครับ
ใช่ อ่า
ที่เซเว่นทุกสาขาเลย
เออ รับรองอลังการ
ก็เพื่อนผมไปทำหน้ามาเป็น
<laughs> เพื่องานนี้เลย
ล้านๆ
แต่ละคน
ใช่
เขาก็เตรียมเพื่องานนี้โดยตรงอยู่แล้ว
เตรียมเซอร์
<laughs>
แล้วเต๋าล่ะ
พี่ต่อมีโชว์อะไรไหมฮะ
เตรียมเซอร์ไพรส์ยัง
ยังไม่มีเลยครับหัวหน้ายังไม่บอกอะไรเลยครับ
ใช่ยังไม่ได้บอกอะไร
ยังไม่รู้ detail ในงานเลยว่าจะเป็นยังไง
ใช่ เดี๋ยว
อ๋อเออต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
ใช่ อยากให้ไปลุ้นน่ะ
ใช่ตอนนี้หัวหน้ารู้คนเดียวรู้กันนะไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้
อยากรู้เหมือนกันว่าจะสนุกแค่ไหนก็อยากให้ไปชมกัน
อยากให้ไปลุ้นกัน
อ่าโอเคเรียบร้อยฮะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเคเดี๋ยว insert กันนะอ่ะช่องเก้าช่องเก้าเอาไมค์ออกไปหน่อย
อันนี้เสิร์ฟต้อง
ครับ
อืม
อยากได้อีกนั้น